สวัสดีครับแท้เดสวัสดีพี่น้องปองปายสุขสุขคนพอกับบักหลาวัฒน์ ศิวดลคนเก่าคนโก คนตาหักต่อแต่เหมือนเดิมครับขณะนี้ท่านผู้ชมทุกท่านอยู่ในช่องวัฒน์ ศิวดล ลําเพลิน OFFiCIAL <laughs> นะครับมื้อนี้นะครับต้องขอบคุณ แม่หรือเอิญพี่ดีนอนะครับพี่พลิดานะครับที่ส่งกุ้งกับสตอ แล้วก็ อะไรเขาเรียกอะไรนั้น หอยดองมาให้นะครับซึ่งเมื่อนี้ ตอนแรกว่าเซตเมนูผัดสตอกุ้งสด แต่ว่าได้กินแล้วก็เลยว่าสิ ทำเมนู ตำ กุ้งสด
คิดบ่ออกติ
นะครับ คิดบ่ออกตำกุ้งสดแล้วก็ตำซั่วกุ้งสดกินกับสตอแซ่บๆส่วนหอยดองน่ะ ก็เสียเป็นเครื่องเคียงอ่อมๆกับสิ ยำหอยดอง นะครับส่วนตอนนี้เราก็มาเตรียมนะครับ ขั้นตอนนี้คือเตรียมกุ้งก่อนนะครับเตรียมกุ้งพี่น้อง เตรียมกุ้งนะครับเตรียมกุ้ง คือบ่ขาว
ตัดหัวตัดหัวแล้วก็
กรรไกรคือบ่ขาวว่าบิว
ต้องเอาสีเขียว
สีเขียวจักอยู่ไส ถ้าตัดหัวเสร็จปึ๊บ เกะเอาเลยตอนแรกว่าสิเอานี่นำก็เลยบ่เอาครับเกะเอาไปเบิดโลด มันจั่งกินเป็นคำไปเลย
เนาะ
นะครับ
กุ้งตัวใหญ่ดี
ตัวใหญ่แรงพี่น้องแล้วก็
ล้างมือไป
กัน ล้างแล้ว เสร็จปึ๊บเราก็ เอาอุจจาระน้องออก เขาเอิ้นว่าขี้กุ้ง
เอาออกให้หมด
ปึ๊บนะพี่น้อง
หนึ่งตัวน่าเอาจักตัวนี่
นี่แหละเบอร์นี่แหละ
มันไล่เก่าบ่
คล้ายๆกัน
ไปเบิ่งมาจากไส
มันจังบ่โดดกันหลาย
เอาแล้วไล่อันนั้นอันเอามาใส่ใส่น่ะ
ใส่ตรงกลาง
มีโซดาด้วย
มีโซดาเอาโซดา <laughs> เอาโซดามาล้างกุ้งเพื่อดับความคาว เห็นบ่ อันที่สองนี่กินตัวใหญ่ๆมันสิพาวิธีกินสดเป็นบ่
กินเป็น
นี่ อันนี้มันบ่ออกมันบ่เข้า
เออ อย่าเอาปลาหมึกมาเด้อน่ะ
ปลาหมึกเป็นหยัง
มีคนบางคนแพ้
ผู้ใดพี่เบลแพ้
เออ
<laughs> แพ้ปลาหมึกสดน่ะ
บ่แม่นปลาปลา
เนี่ย บัดไปกินอยู่
<laughs>
ชะมันนั่นมันก็กินดิบพุ่น
กี่ตัวแล้ว
ตัวที่สาม โอ้ย เอาออกให้เบิร์ดได้พี่น้องเด้อนะครับ สดมาก นี่พี่น้องพระหลายคนถามมาตอนกลางคืนรีวิวให้ดูหน่อยว่ากัน
สามตัว อ๋อ นี่
บิวตี้ชอบมาก
อันนี้เป็นอันที่หนึ่ง ที่ติด
แม่
ดีมันออก99กับ43
ฮะ
ธรรมดาออก99กับ43
อันสุดท้ายออกยัง
เลขที่ออก01กับ47
<laughs>
บ่ถูก
ไม่ซื้อ
ไปซื้อกูบ่ซื้อ กูซื้อก็บ่ถูก
นี่นะครับ เทเดมเทเดมโอ
เอาออกยาก
หมดแล้ว
4 นาทีได้สี่ตัว
ทีละสี่ได้สี่ตัว
เออ
ตืด มื้อนี้สิบ่ได้ มีแต่แกะกุ้ง ซุพี่น้องเบิ่งซะติ
4 วินาที
<laughs>
เราต้องเฮ็ดให้มันเร็ว
ฮะ
ในกล่องคือมัน5 นาทีแล้วเดะ
โอเค
แล้วก็ได้ห้าโตว น่ามีการบ้านบ่
บ่การบ้านอิหยัง
การบ้านจากโรงเรียนแหม
เอ้าน่าเรียนจบแล้วเนาะ อีหล่ามีบ่ซั้น
บ่ค่อยมี เพราะว่า
เขาก็เปิดเทอมใหม่
บ่แม่นเปิดเทอมใหม่ก็มีอยู่เดะ แต่ว่าคุณครูให้แล้วแหม บัดทีนี้เวลาลงไปเรียนทางล่างนำครูนิดแหม ครูประจำชั้น
อืม
ครูเวลาเฮ็ดงานเสร็จแล้วครูก็ให้เฮ็ดงานค้างหรือว่าการบ้าน
อืม นี่พี่น้องเอาออกให้หมด
เอาออกให้หมด
<laughs> เอาให้เบิดเลย นะครับ
เอาน้ำแข็งนำติ
น้ำแข็งเดี๋ยวใส่เราต้องล้างแช่โซดา
กับน้ำแข็ง
ใส่โซดาเสร็จปุ๊บเราจะเอาน้ำแข็งนอกเพื่อที่สิให้กุ้งมันสดและเด้ง
อืม
เวลาเราตำมันก็สิยั่ว
แต่ว่าถ้ามีน้ำแข็งอาจจะมีน้ำโค้ก
<laughs> อยากเองดินี่ <laughs> แม่นบ่
<laughs>
อยากกินเอง เอาสต็อปไว้ก่อนก็ได้พี่น้องเดี๋ยวช่วงวัดตำบักหุ่งกับอันนี้แล้วเราจะไปเบิ่งก็ได้ เนาะ
บ๊ายบาย
แค่เดพี่น้องโอ้เดี๋ยวกับบ่เห็นอยู่ตำโพด นะครับ อ่ะ เดี๋ยวสิเอา วิธีการเฮ็ด อันนี้นะครับ ขั้นตอนการเตรียม ต่อไปเราจะเป็นการ เตรียมเครื่องยำอิหยังก่อน ยำอันอิหยังก่อน
แช่แข็งยำหอยดอง
ยำหอย <laughs> ยำหยังก่อน
หอยดอง
หอยดอง เราก็ เตรียมเครื่องยำก่อนนะครับ จะมีใบ มะกรูด แล้วก็มาหั่นฝอย นะครับ ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย
โอ้ย
ส่วนบิวตี้จะทำอะไร
แกะปู
แกะปูเดี๋ยว ผมบอกวิธีการแกะแกงไหน
เฮ้อ
แกะกระดองออกก่อน
แกะกระดองออกก่อน
อันนี้ขอบคุณ พี่สาวทางยโสนำด้วยครับขอบคุณพี่บาทเด้อที่ ได้เอาอันนี้มาส่ง
อ้าว
มีปูม้า บะแมนแกะกระดอง
กระดอง
เนี่ยแกะ
กระดองมันอยู่นี่
วันนี้สิเฮ็ดเมนูหลายอย่างครับเทิงสิตำ ตำกุ้งสดปูม้าทะเลรวม หลายอย่างพี่น้องได้ให้เบิ่งเครื่องเคียงตอนนี้ก็จะเป็นอีปูนะครับปูเฮาก็สิแกะสิโอ้ปูไข่
โอ้โห
นี่บิวตี้เฮาก็แกะดองออกสิ
my god
แกะอันนี้เข้าใจไหม แกะเสร็จปุ๊บ อันนี้ไข่เฮาสิจั่งใดอันนี้เฮาตัดครึ่ง เอา นี่ออกตัดครึ่งตัดนี้ออก
ไปซื้อกล่องใหม่ดีกว่า
เนี่ยเห็นบ่ล่ะ แกนมือ อันนี้ก็สิตัดครึ่งเนาะพี่น้องเนาะนี่ ขั้นตอนการเตรียม จะมีประมาณนี้ แค่แดนะครับปูไข่ก็จะมี ปูมาเขาก็ใส่ เขาจะเอาอันนี้ใส่ เข้าไปนำเราจะเอา แล้วก็ตัดออก
เอาเส้นหลายบ่บักหุ่ง
มาลายก็ได้ แต่นี่จะเอาจากซี่หาตัว
เอากี่ตัวนะ
4-5 ตัว
กินกี่คน
<laughs> มันกับบักร้ายเลยอ่ะเห็นป่ะนั่น่
นี เออว่า
มันเยอะอยู่
ดีจริงๆ
อ่ะเอาอีกสักตัวหนึ่ง
อันนี้มันคืออะไรนะ
ปูไง
ปูไง ปูอันนี้กุ้งอันนี้ปู
เสร็จปุ๊บเราก็มีปูสดด้วยเอาเมื่อกี้เราไปซื้ออันนั้นอยู่ไหน
ซื้ออะไรโซดาอยู่นี่
อ่ะ หลังจากโซดาเนาะเราได้กุ้ง เราเข้าหลังโซดาแล้วพี่น้องเข้ากับผักแยกออกก่อนก็ได้
เอามาใส่น้ำกัน
โอ้โห มันบ่เป็นตำแล้วมันเป็นยำแล้วค่อยว่า
ยำทะเลรวม
โอ้ บิวตี
กุ้ง้ อุ๊ยไข่เน้นๆน่ะ
ไข่เน้นๆ <coughs> นะครับส่วน ปูไอเนี่ย เราก็จะล้างโซดาเหมือนกันเอา
แม่
อืม
จริงๆอ่ะแม่ต้องรีดแค่ชุดเนเดอร์ไม่ต้องรีดกระโปรง
หาคือบ่รีดเอา เอาเครื่องของน้านั้นรีดเอา
เดี๋ยว เอาเครื่องอันนั้นของนารีดก็ได้
อืม แล้วไปเอาเครื่องรีด
แข็ง โอ
อืม้
ย นี่แบบสดๆ
สดยั่วๆ
หิวแล้วอ่ะ
เดี๋ยวบ้า นี่ สดมาก
คนหนึ่งเตรียมของคนหนึ่งถือกล้องคนหนึ่ง ฟานบักฮุง
<coughs> เอาจาก 3-4 ตัว
มันก็เยอะเลยนะ หนึ่งคูณ
คิดว่าได้เฮ็ดยำล่ะพี่น้อง
เออแม่แต่ว่าเครื่องย่ำเด
มันบ่ได้เป็นตำดอกครับ
แล้วเครื่องย่ำเด
เครื่องยำก็ ใส่ตาม มีตามเกิดก็
นี่เอาใส่ให้
สิฟานบ่ซั่น ฟานบ่ซั่น
อยากกินตำบ่สัน
ตำเอาตำบักหุ่งไหม
ตำจักหน่อยก็ได้ตำ เครื่องเคียงปูจักซีโตเนาะพี่น้อง
ฮ่าฮ่า
อะไร
ตัวสุดท้าย แต่ไม่ท้ายสุด
ตามไป
มัน
ไม่ติดชื่อกันยังไง
โซดาเขาอยู่ใส่ให้อยู่
อยู่นี่ เปิดโซดา
พี่น้อง
เปิดโซดา เอาละเด้อบัดที่นี่เปิดเป็นบ่
นี่
นี่อ่ะ
ลงไปเลย
เทลงไป มันบ่มีฟองของมันมีน้ำแข็ง
แล้วก็จะล้างโซดานะครับ
โอ้ยโอ้ย
แช่โซดาก่อน
แมวมากวน
เอามันออกไป
ไอ้อ้วน อยากก่อนนะเธอ
อ่ะ หลังจากนั้น เรามาเตรียมเครื่อง เคียงกันก่อน เครื่องเคียงของอันนี้เราก็เตรียมสารพิษ
เออ
อันนี้สำหรับยำเด้อพี่น้องเด้อ อ้วนออกไปลูกไป
อ้วนออกก่อนเร็ว
อันนี้เราจะยำหอยดอง
หั่นพริก ชับชับชับ เอาให้ขาดเลยชับชับชับนี่ ห่อนปะ
ฮ้อนบ่
บอกพัดลมมาเปิด
ไม่ฮ้อนเดี๋ยวนะเดี๋ยวได้อยู่ ส่วนเครื่องยำก็สิตำพริกตำหยังเนาะพี่น้องแต่
ตำเอา
ว่าอันนี้เราก็สิ ใช้ พริกแบบนี้นะครับลูกโดด
โอ้ยโอ้ย อย่ากินพริกด้วยล่ะหนู เผ็ดขึ้นปากเลยเด้
ชอบเผ็ดก็ใส่เยอะนะครับไม่ชอบเผ็ดก็ใส่น้อย
เนี่ยมีเด็กสองคนนะจ๊ะ ในบ้านมีเด็กสองคน
มีพริกเสร็จปุ๊บ
เอาอินแป้งออกไปไหมล่ะเอาอิน ละมันออกไป มันออกไปนะ กินเที่ยงมันออกมา
เป็นตากล้องจำลอง
มาตักออกไป มาอ้วน
เอ้ยนี่ได้หลายแล้ว ไม่เผ็ดมากก็ยังดีนะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
อะไร อันนี้คือ
นี่คือ
หอม
หอมแดง มันนี้เห็ดตามมีตามเกิดพี่น้องเพราะว่าไม่ได้เตรียมว่าที่สิเฮ็ด 100% นะครับ พอดีเรามีของแล้วก็ ใส่
มีของก็เลยเฮ็ด
เลยเฮ็ด
ถ้าตั้งใจว่าสิเฮ็ดก็คือไปซื้อของอยู่ตลาด
แม่น มันนี้ผักชีใบเลื่อยกับบ่มี เตรียมนะครับ
แม่หญิงกระเกด กำลังทำน้ำปลาหวาน
น้ำปลาหวาน
พริกบักหลาย เอาซ้ำนี่ เอาหอมจากหัว
เอาประมาณ
สาม
3-4 หัว
สี่หัว
วันนี้คลิปสียาวจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะทำเป็น2 EP เตรียมอุปกรณ์กับ
วัตถุดิบมันเยอะ
วัตถุดิบแล้วก็ขั้นตอนการทำนะครับ
ทำตำกับยำ
เอาให้เห็นหน้าน้ำแน่นอนหาคนอยากเห็นหน้าบ่ได้
อย่าเฮ็ดยั่วหลายเพิ่นสิหิว
เอ้าก็เฮ็ดอยู่ให้คนหิวนำล่ะเนาะ
โอ้ วัตถุดิบพร้อมแล้วเอาเจ้าพร้อมหรือยัง
ใครถ้ามีผักชีลาวบ่
บ่
เนี่ยมันมีกระบะใส่จบ
บ่เป็นหยัง เอาใส่แค่หนึ่งสองสามสามอย่างก็พอ
นี่ นะครับ เขาใส่อะไรบ้างเนาะยำอ้วนไอ้ยำไอ้นี่ มีหอมมีกระเทียมกระเทียมใส่ไหมอ่ะ กระเทียมใส่บ่ไก่ ผักชี ขั้นตอนเขาทำเขา มีหอย
ในหอย
หอยอยู่นี่ มาตามเข้ามา หอยวันนี้เราจะยำแค่1 ขวดพอ
หนึ่งขวดพอ
ใช่ หอยดอง
ไม่
นะครับ
หาอย่างอีกล่ะ
หายังอีกหา วัดบ่รู้ว่า วัดเพิ่งเคยกินอันนี้คือกันพี่น้องเพราะว่า วัดบ่รู้ว่ามันเค็มหรือมันส้ม หรือมันเป็นรสชาติใดนะครับ
บ่เคยซิมมาก่อน
ไม่เคย
หอยดองมันเป็น
หอยดองบ่รู้ว่าดองเปรี้ยวหรือดองเค็ม
น่ะเคยกินแกงไตปลาบ่
แกงไตปลา
อืม
เคย
มันเป็นของใต้แม่นบ่
ใช่กับข้าวภาคใต้แกงไตปลาโอ้ได้หลายได้นี่พี่น้อง
โอ้
แต่ว่าเห็นพี่เขาว่าไม่ต้องเอาน้ำออก นี่ กับข้าวลงไป ไหนขอชิมสิ มันออกแบบเปรี้ยวๆอันนี้พี่น้องเขาก็ใส่ไปเลย นะครับใส่
เดี๋ยวๆขอซิมหน่อยขอซิมหน่อย
นะ มันจะเป็น คือสมปลาหน่อยแม่บอกง่ายๆคือสมปลาน้อยบ้านเฮา
อืมโอ้โอ้
<laughs> แล้วก็ใส่อย่างนี้ลง ไป
My God หอยเต็มๆนี่
เอาเต็มๆ
ที่เห็นนั่นแม่เฒ่าเลาเฮ็ด มันปูแหม
อ่ะ บัดนี้วัดวางอันนั้นเฮาใส่ คนแบกกุ้งกับผงนัวลงไปสักหน่อยนะครับ
ผง นัว ใส่ลงไป
ผงนัวใส่ลงไป
อือหือรสชาติเต็มปากเลย อย่าใส่หลาย
นิดนึงใช่เพราะมัน มีรสเค็มอยู่แล้ว
ใส่ผงนัวลงไป
บักหน้าบ่ต้องใส่เลยพี่น้อง
มันเปรี้ยวบ่
ใช่
อย่าใส่หลาย ไม่กล้ากินแล้ว
ทำไม
รสชาติมันแปลก
<laughs> รสชาติแปลกๆทำรส
ๆแต่มันหอมดีเด้
อ๋อ
โอ้ย เต็มปากเลยตอนนี้
กินมา
บ่กล้ากินพริก
มันคือยังสมปลาหน่อย
มันเผ็ด
ครั้งแรกพี่น้องเอาตามนั้น
เอาใส่หยังลงไปบัดที่นี่
แล้วพักไว้ก่อนต่อไปคิดว่า สิเฮ็ดยำล่ะพี่น้อง
อืม
เรามาตำเครื่องเคียงก่อน
เครื่องเคียง
อ่ะ EP นี้กะเอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยว EP หน้าเราไป ทำยำสามกษัตริย์
หนึ่งสอง
สาม
สาม
โอเค แท้แด
บ๊ายบาย